วันนี้เรากับคุณแม่นะคะ จะไปร้านปิ้งย่างอันดับหนึ่งของเกาหลี ที่มาเปิดสาขาที่ไทยเซมาอึนค่ะ หรือว่าเซมาอึนชิตัง อยู่กันที่สาขาเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์นะคะ พอเข้ามาถึงในร้านนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์และพี่พนักงานนะคะ ก็ยกเครื่องเคียงมาให้เต็มโต๊ะเลยค่ะ เครื่องเคียงน้ำซุปเนี่ยนะคะ สามารถขอได้ไม่อั้นเลยค่ะ เครื่องเคียงเยอะไหมอลังการไหม
เยอะมาก หอมงามาก
จะบอกว่าที่นี่ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะคะ เป็นแบบ à la carte สั่งเท่าไหร่ก็จ่ายเท่านั้นเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีจำกัดเวลาด้วยนะคะ เมนูแรกนะคะ ก็คือจับเชผัดวุ้นเส้นเกาหลีค่ะต้องเล่าก่อนว่าเราเคยไปเกาหลีมา แล้วก็เคยไปกินร้านนี้ที่เกาหลีเลย เมนูนี้เราชอบที่สุดที่เกาหลีเราตั้งชื่อว่าซุปชามข้าวหมากค่ะรูปข้างบนคือรูปที่เราไปกินที่เกาหลี ที่ไทยเขาตั้งชื่อว่าซุปกิมจิหมู7นาที จะมีพี่พนักงานนะคะ คอยตัดหมูแล้วก็ตัดผักให้เหมือนที่เกาหลีเป๊ะเลย เอามาคลุกกับข้าวแบบนี้นะคะทำแบบนี้เลย แล้วก็กินกับสาหร่ายแบบนี้ค่ะ
อร่อยมาก
ใครที่เป็นสายข้าวนะคะ ยังไม่หมดค่ะ ยังมีข้าวหน้าคอหมูผัดซอสเผ็ดข้าวหน้าพูโกกิเนื้อไอสายเนื้อเนี่ยห้ามพลาดข้าวหมูสามชั้นผัดซีอิ๊วเกาหลีก็อร่อย สายข้าวนี่แนะนำเลยค่ะ มาร้านปิ้งย่างอันดับหนึ่งของเกาหลีก็ต้องกินเนื้อย่างค่ะ มีทั้งเนื้อแล้วก็หมูเลยนะคะ หมูสามชั้นบั้งซีอิ๊ว signature ของทางร้านเลยค่ะพี่พนักงานนะคะเขาจะมาย่างให้ เสร็จแล้วเราก็มีหน้าที่กินอย่างเดียวเลยค่ะ กินกับใบงาก็อร่อยเนื้อดีมากเลยค่ะ พวกเครื่องเคียงน้ำจิ้มสามารถขอได้ไม่อั้นเลยนะคะ กินแบบคนเกาหลีต้องกินกับใบงาค่ะ ส่วนเนื้ออันนี้นะคะเขาเรียกว่าชาโดบากี เป็นเนื้อที่มีส่วนติดมันอร่อยมาก เราอะชอบมากเลยเนื้อที่ติดมันแบบนี้ ระดับความสุกของเนื้อนะคะ ก็สามารถบอกพี่พนักงานได้ ของเราจะทานแบบ medium rare เนื้อหวานสุดๆเลยค่ะ มาต่อกันที่หมูสามชั้นบั้งซอสซีอิ๊วค่ะ ตัวนี้ก็เป็น signature ของทางร้านนะคะ ย่างมาเกรียมๆกรอบๆซอสที่เข้าเนื้อสุดๆ กินกับข้าวซุปกิมจิที่เราชอบที่สุด เมนูไฮไลท์มาแล้วต้องสั่งค่ะ
Wow.
ไข่ตุ๋นชีสดีสุดๆ ตอนนี้เขาฮิตกินไส้หมูใช่ไหมคะ เราก็สั่ง แล้วขอบอกว่าดีมาก จิ้มกับน้ำซอสอันนี้ออกเปรี้ยวๆ ตัดเลี่ยนกำลังพอดีเลยค่ะ คุณแม่มากินครั้งแรกนะคะ ยังบอกว่าอร่อยเลยค่ะแต่รู้สึกว่าบรรยากาศที่เคยไปกินที่เกาหลีนะคะ กลับมาเลยนี่คุณแม่ติดใจสาหร่ายมากเลยค่ะ ใครที่อยากกินปิ้งย่างเกาหลีแบบของแท้แน่นอนนะคะ ต้องมาที่เซมาอึนค่ะ อร่อยแบบไม่ผิดหวังแน่นอน